สวัสดีค่ะ เมนูวันนี้นะคะ อ่านี่แหละค่ะ เห็ดที่เราไปเก็บมา แกงใส่หน่อไม้ แกงใส่บอนด้วยนะคะ บอนหวานค่ะ นี่ค่ะใส่เห็ดสารพัดเห็ดค่ะ ทุกเห็ดเลย เห็ดเผาะที่เราไปเก็บมานะคะ เห็ดขอนด้วย เห็ดเผาะ เห็ดขอน ใส่บอนพร้อมด้วยค่ะ บอนหวานนี่ เนี่ย บอนหวาน เนี่ย ขาดแต่ไข่มดแดงค่ะบ่ใส่อืมไข่มดแดงบ่มีจ้าก็เลยบ่ได้ใส่นี่แหละค่ะ รอให้เดือดก่อนนะคะ ใส่น้ำยะนางทุบพริกทุบตะไคร้นี่แหละค่ะ ใส่ลงไป จ้าใส่น้ำปลาร้าเติมลงไปเลยค่ะ บ่เป็นหยัง อืมใส่ผงนัวใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อยรอให้มันเดือดค่ะ มันเดือดแล้วแล้วเราก็ เอามาใส่นี่แหละค่ะ ใบแมงลักอันบ่มีแต่อันผักขะแยงค่ะมื้อนี้แม่นค่ะผักขะแยง อันเอาไปเหน็บแล้วมันบ่ทันได้ปรุงอยู่ค่ะ อืม บ่ได้เอามาแต่ตลาดนี่แหละค่ะกำลังเดือดค่ะ นี่ แกงของเรานะคะ เดี๋ยวสุกแล้วจะมาอัปเดตให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะ ตอนนี้ก็รอเดือดก่อนค่ะ นี่ปลาต้มไปเรื่อยๆค่ะ หน่อไม้เราไปต้มหน่อไม้ที่ไปสับมาล่ะค่ะ นี่หน่อไม้เราไปสับมาไผ่เลี้ยงค่ะ เราก็เอามานั่นก่อน เอามาต้มก่อนอืม อยากใส่เห็ดอันนั้นเนาะค่ะ อยากใส่เห็ดอัน เห็ดอันอิหยังก็เห็ดอันยูคาลิปตัสเนี่ยเห็ดอัน เห็ดขม อืม แต่ว่าเราบ่มีค่ะ ไปหาเก็บมันบ่ได้ เพิ่นก็ได้อยู่แล้วค่ะ แต่ว่าเราบ่ได้เราก็บ่มีใส่จ้าเมื่อวานก็แชร์วิธีการเฮ็ดเห็ดขมเฮ็ดจั่งใดให้มันจืดไวเนาะค่ะเนาะจ้าเน้นเทคนิคบอกกันต่อกันไป เทคนิคทำกับข้าวอะไรที่มันดีๆ แล้วก็แชร์ต่อกันไปค่ะ นี่แหละค่ะ วิธีแกง อืมรอมันเดือดก่อนค่ะ ปุบๆกำลังเดือดค่ะนี่แหละค่ะเป็นตาแซ่บบ่ เดี๋ยวมันสุกที่มาอัปเดตให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ ถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ